ดวงของคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ เจ้าชะตาฮึบ ชาววันเสาร์จ๋า มีใครช่วงนี้นอนเก่งมั่งจ๊ะ หรือว่าไม่สบาย ไม่สบายระวังจะล้มหมอนนอนเสื่อนะ เพราะว่า เออ พอเราเออไม่เป็นไรไหวอยู่ยังไหวยังไหวอย่างนี้ พอรู้ตัวอีกทีคือลุกไม่ขึ้นแล้ว เตียงดูดที่นอนดูดอะไรอย่างนี้นะคะนะ นะ ประมาณอย่างนี้นะ มีพลังงานเป็นห่วงนะ เป็นห่วงใครเอ่ย เป็นห่วงคนใน ครอบครัวหรือคนใกล้ตัวใช่ไหม มีใครไม่สบายไหมคะ ชาววันเสาร์ นะ อืม มี มีคนที่แบบว่าเน้นในเรื่องสายมูนะ ชาววันเสาร์นะ เออมีพลังงานของใครเป็น สายมูไหมคะ คนรอบข้างเจอแต่ คนที่มีเรื่องมีปัญหาหนักๆเลยนั้น ทั้งนั้นเลยคนรอบข้างบริวารของชาววันเสาร์เนาะ มีแต่คนที่มีภาระ มีแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะชาววันเสาร์จ๋า ไพ่ The Sun อยู่ข้างๆ ไพ่ The Sun เขาอยู่ข้างๆนะฮึบๆอีกน้อยนึงนะ ใครไม่สบายเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ ใครเจอภาระเจอปัญหาอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ อาทิตย์นี้ The Sun มาขนาบตัวแล้วนะคะที่รักนะ ไหนดูซิ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ นะคะ มีเรื่องต้องตัดให้ตัดสินใจ นะ ฮึบ ไพ่ใบสรุป ขอให้ได้ใบที่ดีนะคะ ฮึบ โอ้โห ดวงของคุณดวงใหญ่นะ ชาววันเสาร์นะ ใครที่ทำงาน ใครที่ถามว่าจะได้เลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ ดวงเป็นยังไงคะ Emperor ไพ่พระราชาคือไพ่ใบสรุปของคุณ ไพ่ของจักรพรรดิ นะคะ คุณได้นั่งบัลลังก์เห็นไหมคะ ชาววันเสาร์ ดวงของคุณ The Sun อยู่ข้างตัวและไพ่จักรพรรดิคือไพ่ใบสรุปไพ่อยู่ในตำแหน่งของ ไพ่ใบสำคัญซะด้วยนะ เปิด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 เร็วเร็วเร็วๆอ่า ในเรื่องของการงานของชาววันเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจอารมณ์ร้อนไม่สบอารมณ์ซะหน่อยนะคะ นะ บางท่านก็เจอแบบโอ้โหงานหนัก บางท่านก็งานก็นิ่งเกินไป บางคนก็งานหนักเหลือกันเหลือเกิน มันมีเรื่องให้แบบมันไม่ balance เลย หนักก็หนักจัง แต่พวกที่ไม่มีงานก็ไม่มีเลย อะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ปรับตำแหน่งไหม มีเกณฑ์ได้ปรับนะคะเพราะว่าคุณถูกเลือกแล้วว่าให้ ได้นั่งบัลลังก์นะคะชาววันเสาร์นะดวงใหญ่นะดวงกำลังจะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะนะ อืมใครที่รอในเรื่องของงานอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะยังนิ่งๆอยู่นะ ยังยังคงนิ่งๆอยู่นะคะมีความขยันขันแข็งในการทำงานนะชาววันเสาร์อาทิตย์นี้ alert อยู่นะคะ งานเงินไหนละไพ่เงินชาววันเสาร์ <laughs> ชาววันเสาร์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะขยันขันแข็งโฟกัสในเรื่องของการเงินให้ความสำคัญในเรื่องการเงินมากๆแล้วก็มีพลังงานของบางท่านติดขัดในเรื่องของการเงินในบางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์หยิบยืมในเรื่องของการเงินกำลังจะคิดในเรื่องของยื่นกู้ในสถาบันในเรื่องของการเงินนะคะ ยื่นกู้ไปแล้วค่ะหมอจูนตอนนี้มันนิ่งมากเลยกำลังกังวลเลยว่าจะได้ไหมนะคะมันจะนิ่งไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะนะน่าจะได้รับข่าวดีนะคะได้รับข่าวดีในบางท่านเขาอาจจะขอในเรื่องของเอกสารเพิ่มเติมให้เดิน statement เพิ่มเติมอย่างนี้นะคะให้เดิน statement ใหม่ให้สวยๆนะคะเนาะในเรื่องการเงินก็จะมีในเรื่องของการงานเลี้ยงงานฉลองงานเขาเรียกว่าอะไรนะ งาน thank you อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นงานที่ไม่ได้ตังอะไรอย่างงี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเนาะชาววันเสาร์นะ เนาะค่าใช้จ่ายภาระเยอะนะคะนะในบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารถด้วยในเรื่องของค่ารถค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถหรือบางท่านสายไฟระบบไฟของรถอาจจะมีปัญหา นะคะเป็นแบบนี้บางคนรถก็อาจจะอยู่ๆขับไปอยู่ดีๆนิ่งสนิทไปซะงั้นสตาร์ทไม่ติดอย่างนี้ก็มีนะคะนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในด้านนี้ความรัก ความรักชาววันเสาร์ช่วงนี้ เอ่อ มันไม่ค่อยเด่นเนาะยึกยึกยักยักเนาะไม่ชัดเจนไม่โฟกัสเพราะว่าให้ให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อการเงิน เนาะการเงินแล้วก็ภาระที่ที่แบกไว้บนบ่าเยอะแยะเลยชาววันเสาร์นะความรักไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่ยึกยึกยักยักจะนิ่งๆนิดนึงเนาะ ความรักนะ คนที่โสด เออหมอจูนเป็นคนโสดเนี่ยคุยกับตา หมอจูนติงติงนิดนึงนะคะคนโสดโดยเฉพาะที่คุยกับคนต่างชาติต่างศาสนาต่างแดนต่างประเทศนะคะมีพลังงานว่าจะได้เจอแต่ หมอจูนพูดดีไหมอ่ะ จะมีใครด่าหมอจูนไหมอ่ะ หมอจูนขออนุญาตนะคะเนาะพระไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้เนาะหมอจูนขออนุญาตนะ อ่านะก็ก็ <laughs> นิดนึงว่า ถ้าโดยเฉพาะคนที่คุยกับต่างชาตินะคะ ระวังเขาจะเป็นได้ทั้ง ได้ทั้งสองอย่างผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีหรือที่เขาเรียกว่าใบอ่ะนะคะนะ เออที่เขาเรียกภาษาปากว่าเสือใบเสือใบนี่แหละนะก็ระวังนิดนึงจะมีพลังงานที่เขาอาจจะมีรสนิยมเอ่อแปลกนิดนึงได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะจะเจอแบบนี้นะ เออในคนที่อ่าวมาจูแล้วแล้วคุยกับคนไทยล่ะไม่ใช่ต่างชาติล่ะมีเกณฑ์เจอค่ะมีเกณฑ์เจอคู่นะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันค่อนข้างมากนะแล้วเขาอาจจะเป็นคนชอบดื่มนิดนึงนะชอบเฮฮาเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็เป็นคนสายดื่มนะคะนะ แล้วก็คนโสดในบางคนให้ระวังนิดนึงนะ ว่าเขาอาจจะไม่บอกว่าเขามีลูกนะเขาอาจจะยังมีลูกเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะมีภาระในเรื่องของพลังงานของคนเก่าๆมีเรื่องต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกที่กับคนเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะมีการหย่าร้างกันเรียบร้อยและหย่าขาดกันแล้วก็จริงแต่ว่าต้องดูแลลูกเล็กๆลูกตัวน้อยอยู่นะคะนะสืบให้ดีนิดนึงส่วนคนมีคู่ช่วงนี้คู่ของคุณเนี่ย อาจจะมีงานปาร์ตี้ไปงานเลี้ยงอะไรค่อนข้างบ่อยหน่อยนะคะนะทำให้ชาววันเสาร์บางทีก็มีความพะวงว่าเอ๊ะ มีเอ๊ะมีอะมีส่องมีหาข้อมูลนะคะว่าจริงหรือเปล่านะไปอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปงานเลี้ยงบ่อยจังเลยมีไปงานงานเลี้ยงเยอะนะเธอช่วงนี้งาน thank you เยอะนะอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้มีความระแวงนะ อืม สุขภาพสุขภาพให้ระวังในเรื่องของอาการเหมือนคอตกหมอน หัวเข่าเกี่ยวกับเรื่องสายตาตาแพ้แสงตาอ่อนแรง แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ นะคะในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปเปลี่ยนสะบ้าหัวเข่าปวดหัวเข่านะ โดยเฉพาะหัวเข่าข้างขวาเนาะ นะคะ ในบางท่านอาจจะตรวจเจอในเรื่องของก้อนเนื้ออะไรก็ได้นะคะมีเกณฑ์จะล้มหมอนนอนเสื่อไป สามสี่ วันนะ ถ้าหากไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวให้ไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่าอาจจะตรวจเจอก้อนเนื้ออะไรที่ต้องกรีดจะต้องอผ่าตัดออกนะคะนะ โชคลาภเด่นไหมมันจะเป็นของโชคลาภปากมากกว่านะ ลาภทางการเสี่ยงยังไม่ ไม่เด่นนะคะ สื่อน้ำโชคได้แก่ เลขที่เราได้จากพ่อปู่ เลขที่ได้จากตาไข่กุมาร เลขได้จากความฝันนะคะระวังจะลืมตัดนะคะนะ สื่อน้ำโชคมีตามนี้เนาะเลขหน้าไพ่หมอจูนมีหนึ่งเก้าสี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดนะคะสี ขาวเป็นขาวขาวงาช้างสีเหลืองแล้วก็สีแดงคือสีนำโชคของชาววันเสาร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาทิตย์นี้ที่ถูกโฉลกกับชาววันเสาร์นะ ได้แก่พ่อปู่นะคะจะเป็นพ่อปู่ชีปะขาวหรือพ่อปู่อะไรก็ได้นะแล้วก็เจ้าพ่อกวนอู ตะไคร่กุมาร นะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะใช่ค่ะชาวใช่ค่ะหัวเข่าข้างขวาขัดขัดอยู่ค่ะอ้าต้องระวังนะจ๊ะที่รักนะต้องระวังนิดนึงนะ นะคะเพราะว่าเขาขึ้นมาว่าอาจจะปวดเข่าข้างขวา นะจ๊ะแล้วก็ปวดหลังด้วยนะ นะคะชาววันเสาร์